โอเค เอาละ สวัสดีครับทุกคนพบกับผมนายคุริยะซังคนเดิมอีกแล้วนะครับผมนะ กลับมาอยู่กับเกม One Night at Emiko ใน part 2นะครับผมนะ จาก part ที่แล้วที่เรา ได้ไปตี 2:30 <laughs> กับการตัดสินใจผิดของผม โอเค ก็วันนี้ก็มาต่อกันเลยไม่รู้ว่าจะได้ถึงประมาณเท่าไหร่นะครับ แต่ผมจะพยายามอะ ตั้งจิตสมาธิอธิษฐานให้มันจบ <laughs> ภายในคลิปนี้ โอ้ไม่งั้นได้เก็บเป็นคลิปมาราธอนยาวแน่เลยโอเค ก็ไปเชิญรับชมกันเลยนะครับ แต่ก่อนรับชมไปฟัง intro กันก่อน มา เริ่มกันเลย ผมก็ข้ามทุกอย่างแล้วเนาะ
ถึงเวลาแสดงแล้วล่ะ
มา ยัง
มาพยายามไปด้วยกันเถอะนะคะ
เราจะมาพยายามด้วยกันนะครับโอเค ก็เที่ยงคืนนะครับผมนะ ไม่รู้ว่า จะผ่านตี 3ได้ไหม <laughs> แต่ผมจะพยายามนะครับผมนะ พยายามให้ถึงที่สุดว่าผมต้องทำได้ กายพร้อมใจพร้อมเราทำได้นะครับผมนะ จากคืนที่แล้วที่เราโดนไป ตี 2:30 โคตรอนาถตี 2:30โอเค ก็เที่ยงคืนยังไม่มีอะไรเนาะนอนหลับรอสักงีบแล้วกัน เดี๋ยวผมขอหลับสักงีบนะครับผมนะ หลับรอลิงไม่ใช่รอเรือจะกระดกลิ้นทำไม ที่จะเป็นของจริงนะผมจะเข้าไปแอบในตู้นี้ <laughs> ผมจะไปแอบในตู้นี้แล้วมันก็จะ GG easy ครับผม ใช่เหรอได้เหรอไม่ได้สิก็เกมมันรู้ไงมันเลยไม่ให้แอบ แอบเป็น บอกต้นแบบมาจาก Five Nights at Freddy's นะเฟ้ยไม่ใช่เอาล้าจะไปแอบในตู้ปะโถ <laughs> โอเค มาเดี๋ยวคืนนี้ผมจะพยายาม ให้ผ่านไปให้ได้นะครับผมนะก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับด้วยการฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมนะจะได้มีกำลังใจนะครับผมเดี๋ยวได้เหรอได้สิโอเคนะแชร์หน่อยเป็นกำลังใจให้ต้องการอุ๊ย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 คลิปนี้ต้องการ3ไลค์ <laughs> ต้องการ3ไลค์เพื่อทำคลิปต่อนะครับผมนะแต่ก็ทำต่ออยู่ดีถึงจะไม่ได้
ไอจังสุดน่ารักเองค่ะ
สวัสดีจ้าไอจัง เมื่อคืนเราโดนยูจังแหละ <laughs> เมื่อคืนเราโดนยูจังแหละ ยังไม่มีอะไรอุ้ยยูจังหาย เพิ่งเที่ยงคืนเองนะพวกหนูเดินเร็วกันจัง พวกหนูจะรีบกดดันกันไปไหนเนี่ย โอเคยูจังน่าจะยังอยู่แคม6นี่ไง เราดูไอจังคนแรกน่าจะมาไอจังก่อนจะมาทางซ้าย จริงๆผมจำ pattern ของน้องๆมาไม่ได้อะ <laughs> คือแทบจะ pattern เดิมเลยนะแต่ผมจำไม่ได้ว่าใครมายังไงอะไรตอนไหนช่วงเวลาไหน ต้องมานั่งจับ เมื่อกี้ผมก็ปิดถูกแล้วป่ะ เป็นไงเมื่อกี้ผมกะถูกแต่ผมไม่มั่นใจ <laughs> ผมเลยเปิดกล้องดู
ก๊อกก๊อกเปิดประตูให้ไอจังหน่อยค่ะ
ไม่เปิดค่ะ
ทำไมต้องปิดประตูใส่สาวน้อยด้วยอะ
ก็ถ้าไม่ปิดสาวน้อยก็เข้ามากระทืบเราสิ <laughs> เมื่อคืนเราโดนยูจังกระซวกไปแล้วนะสาวน้อย คืนนี้ล่ะ คืนนี้เราจะรอดไหมตีหนึ่งแล้วครับตีหนึ่งแล้วตีหนึ่งแล้วเย้วิ่งรอบโต๊ะให้เป็นสิริมงคลมิ่งขวัญแก่กำลังใจของตัวเองนะครับผมนะ ผมจะไม่ดูกล้องนะครับตีหนึ่งตีสองผมจะรอฟังเสียงเอา <laughs> อย่ามีตามาโผล่ก็นั่นแหละอุ๊ย โอเค ตืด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  <laughs> ไม่อะไรวิ่งรอบประตูเนี่ยนะตืดมาสิจ้าก็มาดีครับ ก็มาดีครับ ไม่มาหรอ ไม่มาหรอ มาจีปิดประตูแล้วอ่ะ
เองสินะคะ
ก็อยู่นี่ไงครับมาสิครับ <laughs> เหมือนท้าทาย
เดี๋ยวฉัน จะกลับไปหาคุณเองนะ
ไม่ต้องกลับมาหรอก เราไม่คิดถึงเธอ เราไม่คิดถึงเธอจริงๆอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย อุ๊ยอุ๊ยใครหาย น้องไอน้องไอหาย โอเคน้องไอ ทำไมมันชอบวับมายืนอยู่ข้างๆตรงนี้วะ โอเค ตืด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 คือจริงๆอ่ะ ไอจังกับยูจังอ่ะฟังเสียงได้นะ คือไม่ต้องเปิดกล้องก็ได้แต่มันเสียวว่าตรงไอ อะไรชื่ออะไรนะอิบุกิ นี่แหละ อิบุกิกับไอจังเอมิโกะจังนี่แหละน้องจะมาโดยไม่ให้รู้ตัว โอเคน่าจะประมาณตีสองอะน้องเข้าโจมตี น้องจะเข้ามาปุยยี่ปุยยำเรา <laughs> ไม่ใช่แล้ว อย่าทำน้อน โอเคคืนนี้ โดนขโมย main power โอเค ออกไป ให้ตายสิ นี่เจ้าจะขโมยพลังงานของข้าไปทำไมเจ้าจะเอาไปใช้ทำอะไรหรือบอกที โอเคเอมิโกะยังไม่ออกมานะครับผมนะ
ก๊อกก๊อก
ก๊อกก๊อก
เปิดประตูให้ไอจังหน่อยค่ะ
ไม่เปิดค่ะ วิวิ วิวิ ประตูซ้าย ทำไมต้องเกี้ยวกาด คือน้องไปดีๆก็ได้ไหมน้องทำไม น้องต้องเกี้ยวกาดเลยพี่ อิบุกิยังไม่แดนโอเค เปิดไฟรอไม่ต้องเปิดหรอกรอดูเลย รอดูว่านางหายตอนไหนก็ตอนนั้นอะนะนางมาละ ไปยืนต้อนรับนางกัน
ฉันรู้ว่านายกลัว
อุ๊ย
ขอโทษ
ไปดีๆก็ได้ ช่องระบายอากาศ โอเค อยู่ไหนอยู่นี่ โอเคงั้นผมชาร์จแบตรอแล้วกัน เราต้อง รีบทำอะไรก็รีบทำก่อนนางจะถาโถมเข้ามาดังพายุ <laughs> โอเค ไอจังก็มา ยูจังก็มา ยูจังอยู่นี่ ไอจังอยู่นี่ โอเค คอยระวังอ่ะ อยู่มาสามทางพร้อมกันนี้บอกเลยนะครับว่า GG WP Good Game Well Play น้องอยู่นี่ น้องลงมาแล้ว น้องทั้งสองนวลนางลงมาแล้วนะครับผมนะ มาแล้วหนึ่ง
ก๊อบก๊อบเปิดประตูให้ไอจังหน่อยค่ะ
ไม่เปิดค่ะ
ใจร้ายอ่ะ ขอเข้าไปหน่อยก็ไม่ได้
ไม่ได้
เดี๋ยวฉัน จะกลับไปหาคุณเองนะ
อิบุกิ อิบุกิแดนยัง อิบุกิยังไม่แดน มาละ พลังงานจะหมด พลังงานจะหมด
ดูสินะ
ชาร์จแบต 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 รีบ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  power ร้อน power ร้อน โอเค อิบุกิยังนิ่ง โอเค ไอ้นี่มันบังจริง ตีสองครึ่ง <laughs> ตีสามแล้ว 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 ยังอยู่ ยังนิ่งอยู่ โอเค ตีสามแล้ว คืนนี้เราจะตีสี่ไหม จะตีสี่ไหม น้องจะเริ่มโถมมากขึ้นนะครับผมนะ แล้วรู้สึกตีสามนี้อิบุกิเริ่มแดนละ น้องอิบุกิแดน <laughs> ไม่รู้ว่าผมชอบเรียกอิบุกิแดนอะไปวิ่งวน วิ่งมา เรียกอิบุกิแดนอะ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย เจ้าจิ้งจอกจะขโมยพลังของเราไปทำไม นี่แน่ อีแน่อิบุกิแดนฮุโจรุย อิบุกิ มาแล้ว
อิบุกิจัง พร้อมแสดงแล้วเหรอเหมียว
มาแล้วละเหมียว มาแล้วเสียงกระดิ่ง
เอ๋
เอ
ไม่อ๋ยากเกาคางให้เขางั้นเหรอ
แมวเหมียว แน่มาทำไมจ๊ะ
ทำไมต้องปิดประตูใส่สาวน้อยด้วยอ่ะ ไม่แฟร์เลยนะ
โหลนละหล่นละหล่นละ ผมลนละผมลนละ มาละ ไปยัง
น่าเสียดายนะ ที่เรามาเจอกันช้าไปหน่อย
มามามา
นะคะ
อะไรอะไร ผมไม่ใช่โชตะคุงนะ โอเคอยู่นี่ ยูกิมาแล้ว <laughs> ยูกิมา
นี่ เปิดประตูให้เขาหน่อยสิเหมียว
ไม่เอาเหมียว นั่นแน่เกือบ ปิดก่อน
ก๊อกก๊อกเปิดประตูให้ไอจังหน่อยค่ะ
ไม่เปิดค่ะ <laughs> เราก็พูดคำเดิม
ใจร้ายอ่ะ ขอเข้าไปหน่อยก็ไม่ได้
ไม่ได้ไง เข้ามาเราก็ตายดิเราจะให้เข้าทำไม ยูกิยังอยู่นะครับผมโอเคช่วงตีสี่ เข้าตีสี่แล้วนะครับผมเย้ อุ้ย ตกใจ กี่ทีก็ตกใจ ซาวโกซังเล่นซะแล้ว มาละ เงยขึ้นมาละ โอ้โหมากันหมดเลย มาละมาละ อุ้ย <laughs> ยิโบเก้ โอ้ยนอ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  คือโถมเกิน คือโถมไป โดนน้องแมว โดนน้องแมวยุสวัสด <laughs> โอ้ย โอ้ซาวาโกะมาซ้าย เอมิโกะมากลาง โอ้เปิดประตู โอ้โหอิบุกิมา เออ โอเค ถ้าน้องจะ combo ขนาดนี้นะ น้องขนมาทีเดียวเหอะ โอ้ โอเค ก็วันนี้ก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับผมนะ เอาไว้ตัด part ตอนนี้ได้ตี 4เนาะ อีก2 ชั่วโมงจะ6 โมงแล้ว รู้สึกน่าจะได้ประมาณตี 4:30เมื่อกี้ <laughs> โอเค ก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ไม่รู้ว่าจะ6 โมงได้ไหม ผมว่าได้เกมได้เป็นมหากรรม <laughs> มหามาราธอน <laughs> คลิปยาวแน่ โอเค ก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ส่วนวันนี้ใครที่เข้ามาดูก็ขอบคุณจริงๆนะครับ ฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยนะครับ ก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปเนาะ ไว้เจอกันครับ สวัสดีครับ